ฉันจะเสกลลยหมุนให้สะกดมนปลายรักกูหลงกูเอาแต่พัมเพอหากินนอนไม่ได้ถ้ากูไม่ไต้หาเสกขาดหายรักเพียงแต่กูมันลึกกยกเกย์เกยขอยเธออย่าไปหลงรักใครรักต่กูคนเดียวคนนี้ไงไม่ว่าทำอะไรก็นึกถึงแต่กูฉันจะเสกลลยหมุนให้สะกดมนปลายรฉันจะเสกลลยหมุนให้สะกดมนปลายรัก ูหลงกูเอาแต่พมเพอหากี่นอนไม่ได้ทัากูมไม่ใต้หาแต่เสกคาขายรักกินแต่กูมันลึกเกยเกยเกยคอยเธออย่าไปหลงรักใครรักแต่กูคนเดียวคนนี้ไงไม่ว่าทำอะไรก็นึกถึงแต่กูฉันจะเสกลาหมนให้สะกดมนตร์รฉันจะเสกลาหมนให้สะกดมนต์ปลายรักกูหลงกูเอาแต่พำเพอหากี่นอนไม่ได้ทัากูมไม่ใต้หาแต่เสกคาขายรักกินแต่กูมันลึก คนเดียวคนนี้ไงไม่ว่าทำอะไรก็นึกถึงแต่กูฉันจะเสกลาหมตนให้สะกดมนตร์ฉันจะเสกลาหมตนให้สะกดมนตรยรักกูหลงกูเอาแต่พัมเพอหากินนอนไม่ได้ถ้ากูไม่ใต้หาเสกคาถายรักกินแตกูมันลึกกึกเกย์เกยกขอให้เธออย่าไปหลงรักใครรักแต่กูคนเดียวคนนี้ไงไม่ว่าทำอะไรก็นึกถึงแต่กูฉันจะเสกลาหมตนให้สะกดมนตร์ ฉันจะเสกลลยหมุนให้สะกดมนปลายรักกูหลงกูเอาแต่พำเพอหากินนอนไม่ได้ถ้ากูไม่ไต้หาเศกขาดรักกินแต่กูมันลึก,กึกย์เกย์เกยขอให้เธออย่าไปหลงรักใครรักแต่กูคนเดียวคนนี้ไงไม่ว่าทำอะไรก็นึกถึงแต่กูฉันจะเสกลลยหมุนให้สะกดมนตลาย ฉันจะเสกไลยหมุนให้สะกดมนปลายรักกูหลงกูเอาแต่พำเพอหากินนอนไม่ได้ถ้ากูไม่ไต้หาเสกคาถายรักกินแต่กูมันลึกกยกเกย์เกยขอยเธออย่าไปหลงรักใครรักแต่กูคนเดียวคนนี้ไงไม่ว่าทำอะไรก็นึกถึงแต่กูฉันจะเสกลาหมุนให้สะกดมนตรักฉันจะเสกลลยหมุนให้สะกดมนปลายรัก หลงกูเอาแต่พัมเพอหากินนอนไม่ได้ถ้ากูไม่ใต่หาเสกขาดายรักกินแต่กูมันลึกกึกเกยกึกเกยขอยเธออย่าไปหลงรักใครรักแต่กูคนเดียวคนนี้ไงไม่ว่าทำอะไรก็นึกถึงแต่กูฉันจะเสกลาหมตนให้สะกดมนตร์ฉันจะเสกลาหมตนให้สะกดมนตรยรักกูหลงกูเอาแต่พัมเพอหากินนอนไม่ได้ถ้ากูไม่ใต่หาเศกขาดายรักกินแต่กูมันลึก ธออย่าไปหลงรักใครรักแต่กูคนเดียวคนนี้ไงไม่ว่าทำอะไรก็นึกถึงแต่กูฉันจะเสกลาหมตนให้สะกดมนตร์ตราฉันจะเสกลายมตนให้สะกดมนต์รายรักกูหลงกูเอาแต่พัมเพอหากี่นอนไม่ได้ถ้ากูไม่ใส่หาเสกคาถายรักเพียงแต่กูมันลึกกเกยเกยเกยคอยเธออย่าไปหลงรักใครรักแต่กูคนเดียวคนนี้ไงไม่ว่าทำอะไรก็นึกถึง ฉันจะเซกลายมนให้สะกดมนตรัสฉันจะเสกลาหมนให้สะกดหมนุนปลายร,รักกูลงกูเอาแต่พำเพอหากี่นอนไม่ได้ถ้ากูไม่ใส้หาเซกข,า,ขายรักกินแต่กูมันลึกกึกกึยกึกกึยขอยเธออย่าไปลงรักใครรักกูคนเดียวคนนี้